คนสวยขอลุยต่อ อีดายอง เปิดตัวต้นสังกัดใหม่เซ็นสัญญากับทีมนอกยุโรปครั้งแรก ข่าวอัปเดตล่าสุดของ อีดายอง มือเซตคนสวยอดีตทีมชาติเกาหลีใต้เจ้าของข่าวฉาวจนโดนแบนห้ามเล่นวอลเลย์บอลอาชีพในบ้านเกิดอย่างไม่มีกำหนด ร้ายแต่เด็กเผยรายละเอียดการบูลลี่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ที่ฝาแฝดอี โดนกล่าวหาล่าสุดลูกยางสาววัย ยี่สิบแปด ปีได้ย้ายทีมอีกครั้งโดยคราวนี้ได้ยกย้ายข้ามมาทวีปอเมริกาเป็นครั้งแรกด้วยการเซ็นสัญญากับซานดิเอโกโมโจทีมดังในสหรัฐอเมริกาสำหรับอีดายองนั้นมีโอกาสย้ายสโมสรทุกปีนับตั้งแต่ออกจากเกาหลีใต้ไล่ตั้งแต่ พี เอ โอ เค กรีซ สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ราปิดบูคาเรสต์ โรมาเนีย สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม บอเลโรเลอกองเน่ ฝรั่งเศส สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และ จี เอส พานิโอนิออส สองพันยี่สิบสี่แม้กระแสของอีดายองจะยังเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนกีฬาลูกยางแดนกิมจิแต่แฟนคลับที่ยังคอยสนับสนุนเธอก็มีไม่น้อยเช่นกันโดยมองว่าเป็นการดีที่เธอยังอยากเล่นวอลเลย์บอลอาชีพต่อไปโดยไม่สนคำวิจารณ์ใดๆและแสดงให้เห็นว่ามือเซตคนสวยต้องการกลับมาเล่นในบ้านเกิดอีกครั้งในอนาคตประกอบกับกระแสดราม่าที่เริ่มเบาบางลงเรื่อยๆจนเธอลงรูปในอินสตาแกรมและเช็คอินขณะพักผ่อนในเกาหลีใต้อย่างสบายใจเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว